สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมนะ พบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะ วันนี้ผมมีข้อแนะนำนะครับ เกี่ยวกับประโยคหนึ่งนะครับผมนะที่ เซียนหลาย ๆ ท่านมักจะพูดกันว่า พระแท้ขายใครก็ได้ พระแท้ขายที่ไหนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อนี้กันก่อนนะครับผมนะ หนึ่งนะฮะพระแท้ขายใครก็ได้ ไม่ใช่ทุกคนนะ พระแท้ขายเฉพาะกลุ่มนะขายเฉพาะกลุ่มที่เล่นในพระนั้นๆนะผมนะ และสอง คุณหวังจะขายพระแท้ในราคาที่คุณซื้อมา อาจจะได้ราคาที่ถูกลง คุณต้องยอมเสียถูกลง คุณอาจจะขายได้ก็จริงนะ แต่คุณต้องขายในราคาที่ต่ำลงกว่าเดิม มากนะ เช่นคุณซื้อหลวงพ่ออะไรมาสักหนึ่งองค์ ในราคา50,000 บาท แต่ในราคาที่คุณซื้อณตอนนั้น คุณอาจจะซื้อมาในราคาที่เบียดมากๆเลยนะ ถ้าคุณเดือดร้อนเงินนะ แล้วคุณอยากจะเอาไปขายนะ เพื่อที่จะเอาเงินมาหมุนในชีวิตประจำวันนะ คุณอาจจะต้อง ไปเจอสภาวะที่เซียนอาจจะใช้ในการที่จะ ซื้อนะหนึ่ง เทคนิคในการซื้อพระของเซียนนะฮะ ไม่ว่าจะซื้อพระใดๆทั้งสิ้นหนึ่งข้อแรกเลยกฎคือข้อแรกหนึ่งคือสวดซื้อนะฮะ พระองค์นี้ มีรอยตรงนั้น มีรอยตรงนี้ จมูกโดนแบบนั้น จมูกโดนแบบนี้ จากพระที่คุณเคยซื้อ50,000 บาทสมมุตินะครับ ก็จะกลายเป็นเหลือ 20,000 บาท 15,000นะ ราคาตอนนี้ขายยากนะสองขายยากนะความนิยมลดลงนะ ช่วยซื้อนะ ช่วยซื้อเท่านั้นเองนะ ซึ่งผมจะบอกว่าทุกวิธีการในการ ที่เซียนพระจะใช้นั่นคือการที่เขา พยายามจะซื้อให้ถูกที่สุดเพื่อหนึ่งนะเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองหนึ่ง ลดช่องว่างนะหมายถึงว่าลดช่องว่างในที่นี้ก็คือลดช่องว่างความเสี่ยง ในการที่เขาจะเอาไปออกต่อด้วยนะกับสอง ก็คือ เขาจะต้องมีกำไรให้มากที่สุดในการซื้อพระองค์นั้นนะฮะสมมติว่า เขาอาจจะใช้ชั้นเชิงในการซื้อพระที่คุณซื้อมา50,000แต่คุณเดือดร้อนจริงเลย คุณอยากจะได้เงินใช้ เขาจะซื้อคุณ20,000 25,000ถ้าคุณขายให้เขานะเขาก็เอาไปทำกำไรได้นะเพราะว่าถ้ามันเป็นพระที่อยู่ในสายของเขานะฮะแต่ถ้าเกิดว่า คุณเห็นว่าช่องว่างมันเยอะเกินไปคุณ ก็ไม่จำเป็นต้องขายนะก็ไม่จำเป็นต้องขายหรือ จะขยับไปขายในสายอื่นๆขายให้กับคนอื่นนะ ก็แล้วแต่แบบนั้นนะแต่ผมจะบอกว่า พระแท้ขายที่ไหนก็ได้ผมเคยลองแล้วนะครับผมแม้กระทั่งสายตรงนะแม้กระทั่งสายตรง ผมซื้อพระมาหนึ่งองค์นะผมยกตัวอย่างนะผมซื้อพระมาหนึ่งองค์มาในราคา 35,000 บาทนะ 35,000 บาทนะ แล้วผมก็เอาไปขายกับสายตรงนะฮะ คำแรกที่ผมได้ยินสายตรงบอกผมนะ นั่นคือ รับซื้อหมื่นต้นๆแค่พูดว่าหมื่นต้นๆผม ในใจผมเนี่ยขาดทุนอยู่แล้วหมื่นกว่านะ ซึ่งผมก็เก็บพระองค์นั้นจนถึงทุกวันนี้นะฮะแล้วก็มีหลายๆราคานะอย่าคิดว่าผมเพชรพิจิตรขายพระแล้ว ไม่มีการที่แบบว่าไม่เจ็บตัวนะฮะเจ็บตัวนะครับผมนะเจ็บตัวพระบางองค์ผมซื้อมาขายไม่ออกมีนะฮะแล้วซื้อมาในราคาที่ค่อนข้างที่จะแรงนะผมอันนี้ผมแค่บอกในเทคนิคเบื้องต้นนะเราคุยกันเฉพาะ FC ของผมนะฮะ ก็ เขาบอกว่าเอ๊ะพระแท้ขายใครก็ได้ทำไมคนอื่นไม่ซื้อทำไมเวลาที่คุณอยากจะใช้ตังค์จริงทำไมคุณถึงขายไม่ได้นะฮะ ทำไมถึงคุณถึงขายไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจหลักเกณฑ์ด้วยนะเพราะฉะนั้น การที่คุณได้มาติดตามช่องของผมนะผมจะพยายามพูดเสมอนะฮะพยายามพูดเสมอว่า ให้คุณเก็บพระยังไงก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบนะเพราะว่าถ้าพระแท้เนี่ยถ้าเกิดว่า พระแท้เนี่ยเขา ยืนราคามาในราคาที่คุณ แพงเกินไปคุณก็ลองศึกษาพระบ้านเนี่ยมันมีหลายที่นะหลายช่อง ถ้าคุณเป็นพระแล้วนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีใครหลอกคุณได้นะไม่มีใครที่จะ มาอะไรกับคุณได้เลยนะก่อนอื่นนะครับในเรื่องของ การศึกษาพระนะที่เป็นพระหล่อนะคุณจะต้องดูหนึ่ง คุณจะต้องดูพระหล่อดินไทยเป็นนะคุณจะต้องดูพระฉีดเป็นนะพระฉีดพระเหวี่ยงมันเป็นยังไงนะจะต้องอธิบายกันก่อนนะ ดินวัวการจุ่มดินวัวการเข้าดินการเข้าอะไร คุณจะต้องเข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมนะอันนี้เราต้องบอกกันก่อนนะ ผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพระแท้ อย่างที่เตียนบอกพระแท้ขายใครก็ได้ขายใครก็ได้อาจจะเป็นเรื่องจริง แต่ได้ราคาอย่างที่คุณหวังและอย่างที่คุณตั้งใจไว้ว่าอยากจะได้เท่านี้เท่านี้ซื้อมา 50,000 อยากจะไปได้ 60,000 70,000 อาจจะน้อยที่จะประสบความสำเร็จนะในบรรดา ของคนที่กำลังศึกษาพระใหม่ๆนะแต่ถ้าคุณ แต่ละพระเล่น กันอยู่ 80,000 90,000 คุณไปบังเอิญซื้อตามบ้านมาได้ 2,000 หรือ 1,000 อันนั้นถือว่าคุณโชคดีนะคุณโชคดีที่จะได้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะได้ต่อไปเรื่อยๆถือว่าอันนี้ถือว่าคุณประสบความสำเร็จนะแต่ผมจะบอกว่าพระแท้ขายได้ขายได้จริงนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ราคาอย่างที่คุณตั้งใจไว้นะเพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์ของเซียนนะอาจจะใช้ ทั้งเทคนิคในการกดราคาจิตวิทยาในการที่จะพูดคุยโน้มน้าวจิตใจต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว ก็มีหลายข้อหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นการศึกษาพระเครื่อง ให้ศึกษาพระเครื่องอย่างจริงจังนะผมนะเพราะฉะนั้นเราเชื่อใครไม่ได้ไว้ใจใครไม่ได้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรพิจิตรขอลาไปก่อนนะแล้วก็หากใครชอบคลิปนี้นะครับกด ไลค์กดแชร์กดถูกใจนะเป็นกำลังใจให้กันนะ ดูพระหล่อพระสายพิจิตรนะพระหล่อโบราณต่างๆติดตามช่องเพชรพิจิตรนะฮะคุยแบบเป็นมิตรเพชรพิจิตรยินดีต้อนรับครับผมสวัสดีครับ